ครับ การเข้าไฟล์ของ iOS นะครับขั้นตอนแรกกูเข้ามาอันแรกเรารับคำสั่งลัดก่อนนะครับคุณดู อ่าแล้วพุ่งคำสั่งลัดไปนะครับ โอเคครับเนี่ยครับเห็นไหมมีกดหน้าเข้ามาเลยครับแล้วก็เราออกเสร็จสิ้นเราเข้าตัวนี้เลยครับตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ยคนดูเห็นปะขวามือด้านล่าง ขวามือด้านล่างที่เป็นรูปไอ้ นาฬิกาลูกเข็มทิศอะไรนะคนดูกดได้ ก็กดครับกดดาวน์โหลดเลยครับ รอสักครู่ครับในผมกหัก เนี่ยกดดาวน์โหลดเลยนะเนี่ยครับดาราลูกที่เรามาเจออยู่หนานี้นะ จะอยู่หนานี้ แล้วก็ เราก็ดาวน์โหลดตัวที่สามมาเลยครับ อ่าก็คือตัวนี้ครับ กดเข้าไป นี่เห็นไหม ขวามือด้านล่างมันเดิมมาซ้ำมันเดิมแล้วก็ดาวน์โหลดมันเดิมเลย รอสักครู่ครับกดดาวน์โหลดเลยนะ บับเห็นไหมมันเสียอะไรครับเนี่ย พอเสร็จแล้วที่นี่เราปัดหน้าจอออกให้หมดเลย แล้วก็ เราเข้าไปในไฟล์เลยครับคุณลูก นี่เห็นไหมผมดาวน์โหลดมาเมื่อกี้แล้วเรากดเข้าไปนี่ครับตัวที่สองครับที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้กดเข้าไปครับ มันจะเป็นรูปเอ่อเป็นรูปคล้ายๆไฟล์ออกมาอีกทีหนึ่งมันจะยีเฮ็ดมาอีกทีหนึ่ง นี่ครับสองตัวนี้ครับ แต่ที่นี้ เราก็ไป ตั้งค่าผมก็ เข้าไปการนี่ การช่วยการออกเสียงแบบว่านี่ กฎหมายนี่ครับด้านล่างอีกทีนึงบ๊อบแคนเซิลเองด้านบนหน้าผม ที่มัน อ่าเฮ็ดไหมครับคุณลูกค้า ไอ้ตัวนี้ออกไปกลาง อ่านำเข้านะครับ นำเข้ากดตัวนี้เลยครับ นี่เห็นไหมแล้วก็สิ่งนี้เสร็จแล้ว มันก็จะค้างๆนิดนึงนะครับคุณลูกกดอันนี้ด้านบนได้ไหมเนี่ยนะมันนี่ผมกดเมื่อกี้กดปั๊บจะก็อันนี้อะไรเลือกตัวแล้วล่ะ ปั๊บพอเสร็จเนี่ยเราเลียครับ เราหลีปั๊บแล้วเราเข้าคำสั่งลัดเลย เราเข้าคำสั่งลัดเสร็จกดอันนี้นะ กับกดออฟนะครับปั๊บ เอ็นมันจะเด้งเข้าเกมนี้เรากดตัวละล่างตัวที่สาม ดี พี ไอ แล้วพอ ดี พี ไอ ไปแปดร้อยนะครับ แต่ล้อเลือกไฟครับเมื่อกี้ไฟไอ้ตัวนี้นะที่เราดาวน์โหลดมาเรากดเลยปั๊บผม นี่นะครับการเซฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดู ขอบมากครับ